สวัสดีค่ะ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า Twin Flames ของคุณมีข้อความอะไร อยากที่จะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ Twin Flames ของคุณมีข้อความอะไร ที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้นะคะ มีไพ่ให้เลือกด้วยกัน สาม กองนะคะ เอิ่ม กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามนะคะ เริ่มจากซ้ายมือ หนึ่ง สอง สาม เนาะ เอิ่ม ลองตั้งสมาธิดูนะคะว่าไพ่กองไหนที่ดึงดูดกับคุณนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะ โอเค เริ่มเลยนะคะ ขอเริ่มจากกองที่หนึ่งนะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่งเนาะ Twin Flames ของคุณนะคะ เขาอยากจะมีข้อความอะไรที่อยากจะบอกกับคุณในตอนนี้ ขอมาเริ่มดูกันก่อนว่าไพ่อยากจะบอกอะไรถึง เอิ่ม ความรักของคุณกับเขานะคะ ความสัมพันธ์ความรักของคุณระหว่างคุณกับเขานะ ไพ่อยากจะบอกอะไร Heart to heart conversations True love แล้วก็ let your friends help you นะคะ ไพ่เหมือนจะบอกว่าตัวคุณเองกับ กับตัวเขาเองเนี่ย ความสัมพันธ์มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริงที่แท้ทรู เป็นรักแท้รักจริงนะคะ มันเป็นความรักที่อาจจะรู้สึกกันมาแบบ มีความรู้สึกที่ดี มีความรู้สึกรักกัน มีความรู้สึกโรแมนติกมาให้กันมาเป็นเวลายาวนานนะ และในตอนนี้มันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาทำให้ต้องแยกกันไปนะคะ ในตอนนี้บางคนเนาะกำลังหากำลังหาใครมา support ทางด้านจิตใจทางด้าน เอ่อ พลัง พลังงานตัวตนของคุณอยู่ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ เนาะ คือเหมือนแบบว่าตอนนี้คือมันอาจจะมีอะไรที่รู้สึกไม่โอเคนะคะ ใน ในการที่คุณกับเขาแยกจากกันตอนนี้เนาะ เอิ่ม แต่ไพ่เหมือนแบบประมาณว่าคือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันต้องอาศัยการที่ได้พูดคุยกัน ได้สนทนากันนะคะ คือจะต้องแสดงความจริงใจซึ่งกันและกัน แสดงความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เพราะจริงๆแล้วมันมีความรัก มันมีความรู้สึก มันมีความผูกพันอยู่ด้วยกัน ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างมาก มันแบบรักแท้เลยทีเดียวนะ แต่สิ่งที่ทำให้คุณกับเขาแยกกันไปตอนนี้มันอาจจะแบบ มันเป็นอะไรที่แบบไม่โอเค แล้วฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดกำลังหาตัวช่วย หาคนมา support หรืออะไรอย่างนี้อยู่ ไพ่บอกประมาณนี้เนาะงั้นเราจะมาดูกันค่ะว่าแล้วคนคนนี้นะคะ ในตอนนี้หากเขาส่งข้อความหรือเขาคิดอะไรหรือเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเนี่ย เขาอยากจะบอกกับคุณว่ายังไงนะคะ คนกองที่หนึ่ง Everything rem- reminds me of you. I couldn't give you what you needed, but I am almost ready now. I miss you so much. Please wait for me. I feel you around me all the time นะคะ คือคนคนนี้ในขณะที่คุณเอ่ออยู่ในระหว่างที่แยกกันกับเขาเนาะ เพราะ Twin Flames บางทีเขาก็จะหายไปแล้วเขาก็จะกลับมาในชีวิตคนแบบวนเวียนแบบนี้เนาะ คือในตอนนี้ในขณะที่คุณสองคนอาจจะอยู่ในในในสภาวะของคนที่แยกกัน เขาอยากจะบอกกับคุณว่าทุกอย่างรอบๆตัวเขาอะมันทำให้เขานึกถึงคุณเนาะเอ่อแล้วก็คือ เขาบอกว่าในตอนคือคือที่ผ่านมาเขาอาจที่จะไม่สามารถให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ในสิ่งที่คุณร้องขอหรือที่คุณแบบอยากให้มันเป็น แต่ว่าในตอนนี้คือตอนนั้นเขาอาจจะรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อม แต่ว่าเขาบอกว่า I almost ready อ่ะคือ I am almost ready คือเหมือนว่าเขากำลังจะพร้อมแล้วล่ะนะ ขอเวลาเขาหน่อยนะคะ เขาคิดถึงคุณมากนะเขาคิดถึงมากแล้วก็ please wait for me คือแบบว่าเขาอยากจะบอกให้คุณรอเขา เขาคิดถึงเขาเขาอยากให้คุณรอเขา แล้วเขารู้สึกว่าในตอนนี้ไม่ว่าเขาไปที่ไหน เจอใครหรือทำอะไรอ่ะ เขารู้สึกว่าตัวเขามีคุณอยู่ข้างๆตลอดเวลา เหมือนพลังงานของคุณอ่ะยังอยู่กับเขาอ่ะนะคะ เออ คนคนนี้เขาเหมือนแบบว่าเขาอาจจะต้องมีภารกิจหรือมีอะไรที่ต้องทำให้แยกกับคุณไปนะ เขาอาจจะไม่พร้อมในบางสิ่งบางอย่างในตอนแต่ในแต่ว่าเขาบอกว่าเขาใกล้จะพร้อมแล้วล่ะนะ รอเขาหน่อยนะคะ แล้วมีอะไรที่เขาอยากจะบอกคุณอีก Every time we part, I realize I want to be closer to you. The reason I work hard is because of you. I love you. I am at peace now. I am at peace. I am now at peace knowing you have light my light up my life นะ คือเหมือนเหมือนคุณ คือเขาคนนี้ที่แยกจากคุณไปอาจจะเป็นเพราะเรื่องงานหรือภารกิจส่วนตัวหรืออะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาบอกว่าทุกครั้งที่คุณกับเขาห่างกันน่ะ มันยิ่งทำให้เขาอะรู้สึกว่าเขายิ่งอยาก คือรู้สึกว่าเขาอยากที่จะอยู่ใกล้คุณมากขึ้นน่ะ ทุกครั้งที่ห่างกันเขารู้สึกว่าระยะทางระยะห่างเนี่ยมันทำให้เขาอยากจะกลับเข้ามาหาคุณ อยากจะอยู่ใกล้คุณ อยากที่จะทำอะไรกับคุณเนาะ แล้วในตอนนี้เหตุผลที่เขาต้องทำงานหนัก หรือว่าทำอะไรที่เป็นแบบว่าสำหรับอนาคตหรืออะไรแบบนี้เขาทำเป็นเพราะว่าเขารักคุณนะไปมองว่าเขาอาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรอย่างงี้สร้างตัวเองสร้างหลักประกันให้ตัวเองสร้างฐานะให้ตัวเองอยู่เพราะว่าเขารักคุณนะคะเออเหมือนเขาคงไม่อยากให้คุณไปลำบากกับเขาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาเขายังไม่พร้อมเนาะแล้วเขาก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่คือเขารู้สึกเขาเป็นสุขอะเขาดูสงบเขาเป็นสุขเขาเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ทำให้ให้ชีวิตเขาอะดีขึ้นนะคะอยู่กับคุณแล้วมันเหมือนมันมีแสงสว่างมันมีแต่สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเขานะประมาณนี้แล้วเราจะมาดู tarot กันค่ะว่าแล้วคนคนนี้ในตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง Four of Wands Page of Wands Nine of Pentacles แล้วก็ Queen of Swords คนคนนี้เป็นว่าเขาต้องการหลักประกันมั่นคง เขาต้องการครอบครัว เขาต้องการทำอะไรที่ชัดเจน และในตอนนี้ตัวเขาเองอ่ะ เบนมองว่าเขากำลังมองหา หรือคิดริเริ่มที่จะทำโปรเจกต์ทำงาน หรือว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามา เข้ามาแบบในชีวิตเขาอะนะ เพราะว่าเบนมองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่เหมือนแบบมองอนาคตที่ไกล แล้วก็มี passion นะคะ เขาอยากจะทำอะไรให้มันดีที่สุด เพื่อที่ตัวคุณน่ะจะได้สบายนะคะ อืม ตัวนี้ ตอนนี้เหมือนเขากำลังสร้างฐานะให้ตัวเอง เขาอาจจะนิ่งบ้างเงียบบ้าง หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่คุยกับคุณ แต่เบนมองว่าเขากำลังสร้างฐานะให้กับตัวเองนะคะ ให้ตัวเองอะไปรอดก่อน ให้ตัวเองพร้อมก่อนน่ะนะ แล้วเขาก็จะกลับมา เอ่อ มาคุยกับคุณ หรือมาทำอะไรกับคุณที่มันชัดเจน แล้วก็สร้างฐานะสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยไปกับคุณนะคะ แต่ในตอนนี้เขาอาจจะต้องห่างแยกกับคุณไปก่อน เพราะด้วยเหตุประมาณนี้นะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวกองที่หนึ่ง พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะโอเค งั้นขอดูของกองที่สองนะคะ Twin Flame ของคุณนะคะ ที่เขาแยกออกไปอ่ะนะ ที่เขาห่างหายจากคุณไปเนี่ย ในตอนนี้เนี่ย เขาเป็นยังไง แล้วเขามี เขาอยากจะมีข้อความอะไรถึงคุณ แต่ก่อนอื่นเลยเราจะมาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรถึงความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ Very soon attraction retreat นะคะ เหมือนแบบว่าระหว่างคุณกับเขามันมีแรงดึงดูด มันมีกฎของแรงดึงดูดทำให้คุณกับเขาอะเหมือนจะต้องมาเจอกันตลอดเวลา คู่ twin คู่ Twin Flames มันจะเป็นแบบนี้นะ เหมือนมันเหมือนเป็นแม่เหล็กอะนะ พอจะเจอกันมันก็จะเจอกัน แต่พอพลังงานของใครที่แบบว่ามีอะไรอย่างอื่นที่ต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะผลักออกนะ แต่มันเป็นเหมือนแบบมันมีแรงดึงดูดที่คุณสองคนต้องกลับเข้ามาหากันในชีวิตตลอดเวลานะ เออแล้วเหมือนว่าคุณมีตรงนั้นน่ะ ทั้งคุณทั้งคู่มีตรงนั้น แต่ว่าในตอนนี้ลักษณะของคนที่เหมือนมีคนคนหนึ่งที่อาจจะหยุดพักไป หยุด หยุดการติดต่อหรือหายไปหรือแยกไป เพราะเขามีอะไรอย่างอื่นของเขาที่จะต้องทำ หรือว่าเขากำลังเยียวยา หรือคุณตัวคุณเองที่แยกออกมาจากเขาเอง ก็อาจจะกำลังเยียวยา หรือกำลังแบบอยู่ในช่วงภาวะที่อยากจะเลิก เลิกสนใจ เลิกติดต่อกับใครก็ได้อะ อาจจะไม่ใช่กับเขาก็ได้ เหมือนแบบจะตัดโลกออกไป ภาย โลกภายนอกออกไปจากตัวคุณ เนาะ แล้วเหมือนตอนนี้มันมีใครที่กำลังตัดสินใจอะไรสักอย่างอยู่ และการตัดสินใจนั้นน่ะ มัน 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 มันจะ มันจะทำให้ใครคนใดคนหนึ่งอะในความสัมพันธ์นี้ได้รับรู้ในเร็วๆนี้นะคะ เหมือนตอนนี้เขากำลังคิดอยู่ว่า หรือคุณกำลังคิดอยู่ว่า เอ่อ จะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ หรือความต้องการของคุณคืออะไร ความต้อง ความต้องการของเขาคืออะไรนะ ประมาณนี้เนาะ แล้วคนคนนี้นะคะ ใน ณ ตอนนี้เนี่ยที่เขาหายไป เขาอยากจะมีข้อความอะไรถึงคุณนะคะ ชาวกองที่สอง Expect a call from me soon The more I put you away, the more I long for you. I wish you were here. I dream of you. I am constantly seeing signs related to you. คือไพ่บอกนะคะว่าถ้าหายไปเนี่ย รับรองเลยว่าเขาจะต้องมีการโทรมาหาคุณ ส่งข้อความมาหาคุณหรืออะไรสักอย่างอะเร็วๆนี้เนาะ แล้วไพ่ก็บอกว่าคนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะบอกคุณว่า ยิ่งเขาผลักคุณออกไปจากชีวิตเขาอะ มันยิ่งทำให้เขาโหยหานะคะ เขาอยากเจอ เขาอยากคุย เขาอยากทำอะไรกับคุณด้วย เหมือนเขาแบบโหยหาในตัวคุณมาก ยิ่งผลักออกเหมือนยิ่งทำให้เขารู้สึกแบบนั้นมากขึ้นว่าเขาต้องการคุณ แล้วเขาก็รู้สึกว่า I wish you were here คือรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะให้คุณอยู่ข้างๆเขาตอนนี้จังเลย เขาถึงกับฝันถึงคุณ I dream of you I'm constantly seeing signs related to you แล้วก็เวลาไปไหนอะ เวลาเขาไปไหนเขาแบบเหมือนเจออะไรที่แบบว่ามันทำให้เขาคิดถึงคุณ นึกถึงคุณ อะไรแบบนี้ตลอดเวลาเนาะ หรือมันมีบางอย่างที่เหมือนแบบว่าอาจจะไปร้านอาหารที่เคยนั่งกัน แล้วก็ทำให้เขาคิดถึงคุณ หรือมันมี conversation กับใคร หรือบทสนทนากับของใคร อาจจะเกี่ยวกับตัวคุณ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนคอยตามเขาไปแบบเนี้ย มันทำให้เขาอะนึกถึงคุณอยู่เรื่อยๆนะคะ นึกถึงคุณตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะ เวลาที่เขาเจออะไรแบบนั้น แล้วเขามีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณอีก My love for you is immeasurable. Words alone cannot express how much I love you. No matter where I go, I always find my way back to you. โอเค คนคนนี้นะคะ เขาอยากจะบอกว่าความรักที่เขามีให้กับคุณน่ะมันไม่สามารถมีอะไรมาวัดค่าได้เลยนะ มันเป็นเหมือนแบบว่า unconditional unconditional love มันเป็นเหมือนแบบว่าเป็นความรักที่แบบ ถ้าจะถามว่ารักร้อยไหมก็ไม่รู้อะนะ คือเหมือนแบบว่าเป็นความรักที่ไม่สามารถวัดได้อะ คือก็คือรู้ว่ารักก็คือรักอะนะ แล้วก็ words cannot express how much I love you เนี่ยคือมันไม่มีคำไหนอะที่เขาอะจะใช้แล้วแบบอยากจะบอกให้คุณรู้ได้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะ เขารู้สึกดีกับคุณมากแค่ไหน คือไม่มีคำพูดคำไหนที่จะสามารถพูดออกมาได้จากเขาหรืออะไรแบบนี้จากแบบมันไม่มีไม่ไม่มีคำว่าคำไหนที่แบบผมรักคุณมากแบบมากมากมากแค่ไหน หรือว่าฉันรักคุณมากมากมากแค่ไหน แต่รู้ว่าแบบรักมากๆอะไรแบบเนี้ยอืม no matter where I go I always find my way back to you แล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนหนทางเขาอยู่ตรงไหน แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ยังรู้สึกว่าเขาอยากที่จะกลับมาหาคุณนะคะ มันมีพลังงานหรือมันมีแรงดึงดูดมันมีอะไรแบบนี้ให้ต้องกลับมาหาคุณ แม้ว่าเขาจะย้ายไปทำงานจังหวัดไหนที่ใดก็ตามหรือเรียนที่ไหน เป็นยังไงก็ตามในชีวิตเขาอ่ะเขารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเขาอยากจะกลับมาหาคุณนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วคนคนนี้ในตอนนี้เขาเป็นยังไง Five Wands King of Pentacles Five of Pentacles แล้วก็ Six of Swords นะ คือคนคนนี้ในตอนนี้เหมือนตัวเขามันมีอะไรวุ่นวายนะ คือตัวเขาอาจจะเป็นแบบ มีความแบบสับสนในตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย บวกกับความที่เขาอยากอยู่ในอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ แล้วขอใช้ความคิดความ ความตระหนักความ แบบ คือใช้ความคิดเพื่อที่จะได้ตระหนักรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แต่ในบางครั้งเขารู้สึกเหงานะ นั้นมองว่าเขารู้สึกเหงา เขารู้สึกเจ็บปวด เขารู้สึกว่า เขาจะต้องตามให้คุณกลับมายังไงนะคะ บางครั้งเขารู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนแบบว่าคุณทิ้งเขาไปแล้วหรือเปล่า คุณจะเดินออกไปจากชีวิตเขาไหม หรืออะไรประมาณนี้ เขารู้สึกแบบนี้ แล้วเขารู้สึกว่าในตอนนี้เหมือนเขากำลังรวบรวมความกล้าอะไรสักอย่างนะคะ เพื่อที่ เหมือนเขาจะเริ่มพร้อมอะ เริ่มพร้อมที่จะออกมา ออกมาจากจุดที่มัน มันเหมือนตัวเขาอาจจะมีปัญหาหรือมีอะไรทำหรือมันมีอุปสรรคอะไรที่เขาว่ามันเป็นอุปสรรคสำหรับตัวเขาเองค่ะ เพราะเหมือนเขาอยากจะออกมาจากตรงนั้น เริ่มเดินออกมา ค่อยๆก้าวออกมานะ เป็นมองว่าเขาอาจจะค่อยๆก้าวออกมาแล้วกลับมาคอนแทคคุณกลับมาคุยกับคุณ เพราะยังไงดูเขาก็ยัง ก็ยังอยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาแบบนี้ต่อไป นะคะ คนคนนี้เป็นประมาณนี้นะคะ ของคนกองที่สอง ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สำหรับคนกองที่สามนะคะ Twin Flames ของคุณเนี่ยจะมี Twin Flames ของคุณนะคะ ที่เขาอาจจะหายไปเงียบไปนะคะ หรือแยกกันไปกับคุณในตอนนี้ เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะมาขอดูก่อนนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวกองที่สามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ความรักของคุณกับเขานะคะ Keep an open mind. Give your relationship a chance and passion นะ คุณสองคนมีความรักนะคะ มี passion มีความรู้สึก มีความเสน่หา มีความ เร่าร้อนรุ่มร้อนอะไรอย่างเงี้ยต่อกัน เหมือนมันมีแรงดึงดูดให้คุณสองคนอะเข้ามา เข้ามา ดึงเข้ามาหากันตลอดเวลาเนาะ แต่เหมือนในตอนเนี้ย ใครบางคนอาจจะคิดว่าคนคนนี้จะใช่หรือเปล่า จะใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ จะใช่หรือเปล่า เขาจะใช่ soulmate ฉันไหม ใช่ มันคือคนที่ใช่ไหม หรืออะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนแบบว่าเขาอาจจะเข้ามาแล้วแบบอาจจะไม่ตรงกับสเปคของคุณ หรือเขาเองอาจจะคิดว่าคุณไม่ตรงกับสเปคของเขาในตอนนี้ก็เลยเหมือนแบบว่าออกห่างกันไปหรืออะไรแบบเนี้ย เพราะความไม่ชัวร์อะไรตรงนี้ไหม แต่มันมีแรงดึงดูดที่คุณสองคนยังคิดถึง ยัง ยังโหยหา ยังรู้สึกต้องการซึ่งกันและกันเนาะ ไพ่ก็เลยเหมือนแบบว่าอยากให้คุณเหมือนแบบ มันคือความสัมพันธ์นี้มันดูว่าต้องเป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้อง open mind อ่ะ คุณต้องเปิด เปิดโอกาสให้คนที่ อาจจะรู้สึกว่าไม่ใช่ type ของคุณ ไม่ใช่คนที่เป็นสเปคของคุณ แล้วให้โอกาสกับกับความสัมพันธ์เนี้ยดูนะคะ ถ้าเกิดเหมือนแบบว่าห่างกันไปตอนนี้มันเหมือนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาได้เรียนรู้กับตัวเองอะนะว่าจริงๆแล้วเราต้องการเขาไหมเราชอบเขาไหมหรืออะไรประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วในขณะที่เขาแยกกับคุณไปในตอนนี้เนี่ยมันมีข้อความอะไรจากเขาที่เขาอยากจะบอกถึงคุณนะคะ It has always been you. I will be back soon, don't worry. The distance between us is killing me. I want a new beginning with you. I'm sorry I treated you poorly. เขาอาจจะทำอะไรให้คุณเสียใจหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่านะ แต่เขายังรู้สึกว่าคนที่ใช่สำหรับเขา คนที่เป็นคนนั้นของเขาเนี่ยคือคุณนะคะ แล้วเขาจะกลับมาหาคุณเร็วๆนี้ เขาบอกว่าคุณไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องกังวลนะ ยังไงผมก็จะกลับมา ฉันก็จะกลับมานะคะ ในตอนนี้ระยะทางระหว่างคุณกับเขา มันแบบ มันทำให้เขารู้สึกแย่มากๆในตัวเองอะ มันรู้สึกว่าแบบ killing อะ มันรู้สึกว่าแบบ ไม่ คือระยะทางมันดูแบบ มันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบบั่นทอนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวเขาแบบ โอ๊ยเราไกลกันเหลือเกิน เราห่างกันเหลือเกิน ทำไมเราต้องอยู่ในสภาวะแบบนี้ที่ไม่คุยกันเลิกกันไปหรือว่าแยกทางกันไปอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วเขาต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ I want a new beginning with you นะ แต่ที่สำคัญเลยอะเบนรู้สึกว่าเขาอาจจะทำอะไรให้คุณเสียใจ อาจจะมีการกระทำหรือคำพูดใดๆเนี่ย เขารู้สึกเสียใจมากๆเลยนะคะ ที่เขาทำกับคุณไปแบบนั้นนะ เขารู้ว่ามันไม่ดีนะคะ มีอะไรอีกที่เขาอยากจะบอกคุณ All all that matter is that I have you. You are the reason I wake up very happy. You are the one who has made me feel this way. This feeling is so magical. คือคนคนนี้เขาบอกว่าไม่ว่ายังไงก็ตามอะ all that matters อะมันคือคุณอะคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา คือคนคนนั้นสำหรับเขานะ มาตอกย้ำอีกอันนึงนะคะ เหมือนอันแรกกับใบนี้ เออ คือเหมือนแบบว่า คุณคือเหตุผลที่เขาตื่นตอนเช้าแล้วมีความสุขมาก คือแบบว่าแค่นึกถึงคุณเขาก็มีความสุขแล้ว หรือว่าตื่นมาพร้อมกับคุณเคียงข้างคุณเขาก็มีความสุขนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แอบโรแมนติกอยู่นิดนึงเนาะ You are the one who has made me feel this way. This feeling is so magical คือความรู้สึกที่เขามีความสุขเนี่ย ความรู้สึกที่เขาแฮปปี้แบบอารมณ์แบบนี้เป็นเพราะว่าคุณน่ะทำให้เขารู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าความรู้สึกนี้มันเป็นความที่รู้สึกพิเศษ เป็นความที่รู้สึก เป็นความรู้สึกที่แบบ magical แบบว่ามันมันดีมากๆ มันแบบเหมือนฝันน่ะสำหรับเขาแบบเหมือนแบบที่ได้มาเจอคุณน่ะ คือมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบมันดีมากสำหรับเขาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเขาอะไรแบบนี้นะ แล้วในตอนนี้คนคนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดู tarot กัน Five Swords King of เอ่อ Nine of Cups Two of Pentacles and Wheel of Fortune คือในตอนนี้คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาอาจจะรู้สึกตัวเองว่าเขาอาจจะทำอะไรผิดไปนะอืมเขาอาจจะทำอะไรผิดไปหรือเขาเขาอาจจะมองดูว่าสิ่งที่เขาทำไปอ่ะ มันไม่ดีหรือมันส่งผลอะไรในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าแต่ตัวเขาเองอ่ะอยากจะกลับเข้ามาหาคุณอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะนะคะแต่แต่แต่ในช่วงนี้ระยะนี้ เขายังดูลังเลยังดูมีความไม่แน่ใจเหมือนในตอนนี้เหมือนเขารอเวลา รอให้แบบว่าอะไรต่างๆมันผ่านไปรอให้ วงล้อชีวิตหรือวงล้ออะไรอย่างเงี้ยใน วงจรชีวิตเขาหรือมีอะไรอย่างเงี้ย ให้มันเปลี่ยนไปก่อนนะเพราะว่าเขายังเลเขายังเขายังเขายังดูแบบไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้ามาหาคุณยังไงดีเพราะว่าในบางครั้งมันมองว่าคนคนนี้เขาอาจจะรู้สึกผิดจริงผิดจริงๆแหละที่เขาอาจจะทำอะไรไม่ดีกับคุณไปเนาะอืมประมาณนี้นะคะอืมเขารอให้ให้ให้โชคชะตาให้เวลาเนี่ยมันผ่านไปแล้วอะไรที่แย่ๆมันอาจจะดีขึ้นเขาคิดแบบนี้นะคะโอเคกองที่สามขอบคุณมากๆที่ตามชมกันนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ